The blue corner, she is 25 years of age, stands 167 centimeters tall, with a fight record of 37 fights, 24 wins, and 1 draw. Representing the Ukraine, please give it up for Ruslana Vinieska.
สาวรถถังจากยูเครนครับ รุสลาน่าวีเนียฟสกาครับ อันตรายครับสาวคนนี้นี่ลุยถึกทนครับและที่สำคัญครับ ซ้อมอยู่ที่สิงห์ป่าตองรับรองไม่มีหมดครับ25 ปีครับเบญจเพสพอดีครับตอนนั้น167 เซนติเมตร
นักชกมุมแดงครับ อายุ 24 ปีครับ จากบุรีรัมย์ประเทศไทย สูง 167 เซนติเมตรเช่นกันครับ ชกมาแล้ว 20 ไฟต์ชนะ 16 ขอเสียงปรบมือให้จอมยุทธเยินหล่อลูกหนองผำ from Thailand.
รายนี้ไม่ธรรมดานะครับดีกรีทีมชาติไทยซะด้วยครับ จอมยุทธเหยินลูกหนองผำ วัย 24 ปีครับ
167 เซนติเมตรเท่ากัน60 กิโลกรัมเท่ากัน24 กับ 25 ครับ รุสลาน่าอาวุโสกว่า1 ปีครับ จอมยุทธเหยินนี่ ถือว่าเป็นมวยที่ออกแข้งได้สวยงามอีกคนนึงครับ ส่วนรุสลาน่านี่ประเภทเดินชนอยู่แล้วครับนี่ครับแข้งขวามาแล้วครับจอมยุทธเหยิน
รุสานานี่ใครอย่าไปเล่นตลกโบ๊ะบ้า5 บาท 10 บาทนี่แม่เธอไม่ยิ้มนะครับ เดี๋ยวจะเสียความมั่นใจเอาครับ เป็นนักชกที่น่าดุครับ มีความตั้งใจสูง
โอ้แต่ตางข้างล่างเวทีนี้น่ารักครับรุสลาน่าอยู่เมืองไทยพูดภาษาไทยได้นะครับ
มาแล้วครับแข้งขวา วันนี้ดูครับจะต้านอยู่ไหมครับจอมยุทธเหยินครับเพราะว่าพลังบุกของรุสาน่านี่ แฟนๆของเด็ดมวยเดือดนี่ก็น่าจะจำกันได้ดีครับ ประเภทเดินชนเดินอัด ดีดแข้งซ้ายเร็วครับจอมยุทธเหยิน รุสาน่าก็ไม่สนใจครับเดินเบียดเข้าหา เกาะใน พยายามจะป้ายหน้าโอ้แต่จอมยุทธเหยินก็ใช้ได้ครับรัดแบบนี้รุสาน่าทำอะไรไม่ได้
โอ
โอ้ 1-2 ดีครับ
้ ย แข้งขวายังดีอยู่ครับโอ้วงในครับรุสลาน่าเด้งตี ตี โอ้จอมยุทธเหยินก็เด้งสู้ครับ อยู่ที่จังหวะแล้วล่ะครับ
เปิดฉากมาก็น่าสนุกน่าคิดเลยครับ จะเป็นยังไงครับ
ปลายโอ้
วงใน
ยมีศอกด้วยครับรุสลาน่า โอ้จอมยุทธเหยินต้องระวังครับ ระยะประชิดนี่ศอกสั้นๆนี่ทำเอาหน้าแหกมาแล้วหลายคนนะครับ
จิบสายลำตัวครับรุสนาเอ้าแข้งขวาดีครับ เหมือนว่าคนหนึ่งจะอยากจะอยู่วงในครับก็คือรุสนาครับวงนอกนี้จอมยุทธเหยินที่ชอบอยู่แล้วครับ ได้จังหวะนี้แข้งขวานี่ดีดอยู่ตลอด เดินเบียดเข้าไปเหมือนเดิมครับรุสนาแข้งขวามาครับ
โอ้โห เจอซ้ายคืน
ขยับโอ้โหเข้ามาวงในวงในรัดมาตีได้ไหม ป้ายหน้าต
โอ้ยจอมยุทธเหยินตีดีครับ
ี
โอ้ลุลาน่ากระเด้งตีสู้ครับ หมัดมาแข้งคืนโอ้ทันกันครับ
โอ้เด้งแรงเด้งเจ็บก็น่าจะเป็นจอมยุทธเหยินเลยครับ ป้ายหน้าฟันศอก
โดนหมัดลุสลาน่าครับ แข้งขวา
เนี่ยประเภทบทบี้ไปเรื่อยๆครับรุซาน่าครับ วงในดีครับโอ้โหตี
โอ้ย โอ้จอมยุทธเหยินก็ รัดได้ดีครับโอ้หมดยกแรกครับโอ้ใกล้เคียงครับ นี่ครับโอ้โหหน้าตาเธอจริงจังมากครับรุสลาน่าดูภาพช้าครับวงในครับแข้งขวาจอมยุทธเหยิน รุสลาน่าก็เสียบเข่าสู้ครับ หมัด 1-2 ของรุสลาน่าครับแล้วตามด้วยศอก โอ้หมัดขวาตรงลูกนี้สวยเลยครับ ดูนะครับทะลุกาดเข้าไปเลยครับ อ่ะยกที่2ว่ากันต่อครับ เด้งตีจอมยุทธเหยินเด้งตี โอ้ ชวนทะเลาะวงในแต่หัววันครับ
ชอบอยู่แล้วครับรุซาน่าแบบนี้เดินเข้ามาโอ้เจอแข้งขวาครับ แหมมั่นใจในความแข็งแกร่งแข็งแรงตัวเองครับชวนประกบในครับรุซาน่าตีจอมยุทธเหยินสู้อยู่แล้ว แหมแต่ว่าดูจากการรัดนี่ก็ยังชิงไหวชิงเหลี่ยมชิงพริบกันอยู่ครับ
โอ
โอ้โห้
ยศอกแตกเลยหรือเปล่าครับจอมยุทธเหยิน
โอ้โหได้เรื่องเลยครับ
โอ้โดนไป
ศอกเดียว
เต็มเต็มเลยครับ โอ้หน้า โชกเลือดเลยครับลุลาน่าโอ้ดูป้ายดันหน้าครับ
โอ้แบบนี้เกมเปลี่ยนแน่นอนครับแผลแตกของจอมยุทธเหยินครับกรรมการเบรกเลย
โอ้ยแล้วมันบริเวณตาซ้ายใกล้ดวงตาด้วยหรือเปล่าครับ โอ้ตำแหน่งอันตรายไหมครับ
โอ้โหเลือดเข้าตาแน่นอนครับบริเวณเปลือกตาครับ
อันตรายด้วยครับบริเวณนี้ครับ ต้องอยู่ที่แพทย์แล้วครับว่าอย่างไรครับ ได้ครับ หมอบอกไม่เป็นไรครับวันนี้เข็มกัดได้มีมาเพียบครับ
ดึงศอกกลับเลยครับรุสลาน่า เอาแข้งขวาดีครับจอมยุทธเหยินครับ พยายามดึงสติเรียกสติกลับมาครับให้อยู่ในเกม
โอ้โหเดินชนเลยครับ รถถังยูเครนเอาหักสับศอกอีก
โอ้โหจริงๆครับมีกาจะซ้ำเลยครับอ้าวแข้งขวาครับ จอมยุทธเหยิน
โอ้จอมยุทธเหยินต้องใจเย็นๆนะครับแม่จังหวะนี้ โอ้ แม่ก็ดึงศอกกลับอีกแล้วครับ แข้งขวาดีครับจอมยุทธเหยิน
เดินบี้ครับเห็นเลือดแล้วก็แหมมันคึกครับรุซาน่าพยายามจะฟันเปิดบาดแผลครับ เข้ามาต่อยลำตัว
โอ้ยมีอาการครับต่อยลำตัวมีหยุดครับจอมยุทธเหยิน
เอา
เด้งตี โอ้รัดอยู่ครับ
ทีมงานก็บอก body body ครับน่าจะเห็นเลยครับ
โอ
จิ้มลำตัวแล้วค้รับ
ยนั่นนะครับโอ้ย โอ้โหแต่ตำแหน่งแผลเนี่ยครับมันใกล้ตามากครับ ไม่ไหวครับ แพทย์โบกเลยครับบอกไม่ไหวครับเพราะมันเหนือจากดวงตานิดเดียวเองครับ
แล้วเลือดออกเยอะจริงๆครับเลือดของจอมยุทธเหยินลูกหนองผำ
โอ้โหจริงครับสาวยูเครนวันนี้ครับ โอ้โหแผลกว้างพอสมควรครับ นี่ครับโชว์เลยครับศอกนี้เองค่ะดูภาพช้าครับ
เนี่ยไปฟันก่อนนะครับจอมยุทธเหยินครับ
โอ้ โชว์เดียวได้เรื่องเลยครับ
นี่เลยครับเฉือนครับแหม
ศอกเนี่ยถ้าโดนเต็มๆเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าโดนเฉือนๆแบบนี้ครับ มันแตกกันดีนักแลครับ
โอ้แล้วรุสาน่านี่เห็นเลยครับเพราะเลือดออกนี่ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
โอ้โหสัญชาตญาณกันนี่สุดยอดจริงครับโหดจริงๆครับ
นี่จะดึงศอกกลับครับนี่เลือดโอ้ของจอมยุทธเหยินนี้ไป กระเด็นไปติดที่หน้าของรุสาน่าด้วยนะครับ
โอ้ยจังหวะวงในนี่จอมยุทธเหยินก็ยังสู้ได้นะครับ แต่พอแผลแตกเนี่ยมันเป็นอุปสรรคครับ มันทำให้การมองเนี่ยมีปัญหาครับมันเลือดมันเข้าตาครับ
และต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ กับผู้ชนะของเรา Ladies and gentlemen, please give it up for our winner by way of TKO in round number 2 from the blue corner.
แล้วก็เป็นสาวยูเครนครับรุสลานาวิเนียฟสกาครับชนะ TKO ไปได้ในยกที่2ครับโอ้ศอกคมจริงๆครับ